เมื่อท่านยอมฟังคำพูดของข้า แล้วทำไมต้องให้ทหารถืออาวุธไว้ด้วย
อ๋อ ออกไปซะ
ท่านมาเฉียว นายข้าเล่าปีมักชื่นชมคนดีมีความสามารถ อีกทั้งเคยลั่นวาจาไว้ว่ากังฉินสมควรตายบ้านเมืองจะมั่นคงเป้าหมายของเขาคือกำจัดโจโฉกอบกู้ต้าฮั่น ซึ่งสมัยก่อนบิดาของท่านเคยหลั่งเลือดปฏิญาณพร้อมกับนายข้าว่าจะร่วมปราบโจโฉด้วยกัน เรื่องนี้คิดว่าท่านคงรู้ใช่ไหมครับ เดิมทีท่านก็เป็นผู้กล้ายอดขุนพลแห่งยุคแต่ที่ต้องก้มหัวให้เตียวล่อก็เพราะไม่มีที่พักพิง ซึ่งนั้นเป็นความโชคร้ายของท่าน และทำไมไม่กลับใจไปเข้ากับท่านเล่าปีซะ อย่างน้อยก็ได้แก้แค้นแทนพ่อ ที่สำคัญจะได้กำจัดคนถ่อยและสร้างผลงาน ถ้าวิญญาณของท่านมาเทงได้รู้ก็รู้สึกภูมิใจไม่น้อย
หมอเฉียวขอรับใช้ท่านเล่าปี
อ๋อลุกขึ้นเร็วเข้าลุกขึ้นเถอะ นายข้าได้คนเก่งมาอีก เสฉวนต้องเป็นของเราแน่
ท่าน